พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเพิ่นย่างไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยพุ่นปาดย่างไปโรงเรียนแดดๆนี่พี่น้องเอ้ยอยู่ภูอยู่ผาแถวเขตภูดอยเขตบ้านนอกเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิย่างไปโรงเรียนแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยหยอกกันต้องแต่งต้องแต่งอยู่พุ่นเนาะพี่น้องอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งเนาะพี่น้องต่อคลิปไปเรื่อยๆเนาะรับชมต่อไปนี่พี่น้องน้องเพิ่นก็เอาน้ำมากินเนาะอืมมาละไปหาน้ำพี่น้องเอ้ยพุ่นอืมไหลไหลอยู่เจ้าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวทิดมาทางเซโปนเนาะพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องตอนนี้บ่าวทิดกำลังมาฮอดครัวเนาะพี่น้องทางเข้าไปทางเขื่อนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วบ่าวทิดสิไปถ่ายคลิปวิถีชีวิตทางบ้านทางในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมีสองบ้านเนาะพี่น้องตอนนี้บ่าวทิดก็ขอมาเปิดคลิปอยู่ในครัวเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าครัวหยังเนาะพี่น้องฮู้แต่ว่าครัวนี่เป็นเส้นทางที่ว่าเดินทางเข้าไปอันนั้นนั่นเขื่อนไฟฟ้าเนาะพี่น้องสิฮู้อยู่ดอกว่าหลายๆคนก็อาจสิฮู้อยู่ดอกว่าประเทศลาวเฮานี่แม่นเฮ็ดเขื่อนไฟฟ้าเนาะเพื่อเป็นแบตเตอรี่เอเชียเพิ่นว่าเนาะพี่น้องตอนนี้บ่าวทิดก็มาเปิดคลิปอยู่ในครัวเนาะพี่น้องครัวนี่แม่นครัวออกมาเซอันนี้แม่นเซออกมาจากเมืองวีระบุรีเด้อพี่น้องเด้อเมืองวีระบุรีก็เป็นเมืองที่ว่าขุดค้นบ่อแร่บ่อคำอะไรเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดเชิงทางเลยเนาะพี่น้องยังบ่ฮอดจุดหมายที่ว่าที่กำลังจะไปเนาะเฮาก็ขี่รถจักรมามื้อนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวไปรับชมนำกันเนาะไปถ่ายวิถีชีวิตของพ่อแม่ประชาชนเขตอันนั้นทางไปเขื่อนไฟฟ้าเนาะพี่น้องยังบ่ฮู้ชื่อบ้านเดี๋ยวจึงไว้ไปรับชมนำกันต่อไปเลยเนาะพี่น้องโอเคไปเดินทางไปนำกันเจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวทิดก็มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเป็นวิธีมาเลาะเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าวิถีชีวิตของเขตบ้านนี้เพิ่นเฮ็ดอาชีพหยังเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อากาศตอนเที่ยงประชาชนเพิ่นสงสัยออกไร่ออกนาหมดเนาะพี่น้องสิหาเลาะสอบถามเบิ่งคนใดคนหนึ่งว่าวิถีชีวิตเขตบ้านนี้เพิ่นทำมาหากินหยังเนาะพี่น้องแถวเขตนี้โอเคเนาะพี่น้องนี่คือบ้านช่องเพิ่นก็เดี๋ยวสิหาเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิพาพี่น้องเฮาไปรับชมวิถีชีวิตเขตบ้านนี้นำกันเนาะโอเคไปไปนำกันเลยนี่ก็เป็นวิถีชีวิตอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องต่อจากเพื่อนแม่เพิ่นเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้องเป็นเพื่อนหลังน้อยๆหลังหนึ่งเนาะพี่น้องเพื่อนใกล้สิล่มแล้วเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเจ้าของเรือนเพิ่นอยู่บ่เนาะพี่น้องบ่ที่สิย่างลงไปสัมภาษณ์เบิ่ง โอเคพี่น้องเนาะ ชมต่อไปเนาะ เนาะพี่น้องสังเกตเบิ่งแถวเขตบ้านนี่แม่นส่วนหลายแม่นบ่มีไฟฟ้าใช้เนาะพี่น้อง จะเอาหม้อไฟมาสากด้วยแผงโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้อง เดี๋ยวรับชมต่อไปเนาะพี่น้องว่าสิมีอิหยังแหน่ในเขตบ้านนี้เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องนี่ก็เป็นเรือนของเขตบ้าน นี่เนาะพี่น้อง มันเป็นแบบสีหลายส่วนหลายมันพี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่นเอื้อยเพิ่น กำลังสิไปอาบน้ำเนาะพี่น้องอาบน้ำ วิถีชีวิตของเขตบ้านนี้เนาะพี่น้อง เรือนเพิ่นก็สิมีแต่เรือนผาไม้ไผ่แบบนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปรับชมบ่อน เพิ่น เอาน้ำกินน้ำใช้นำกันเนาะพี่น้อง มาต่ออีกจากบ้านหลังนั้นเนาะพี่น้องมาเบิ่งแหล่งน้ำที่ว่าประชาชนเขตนี้ หาอาบน้ำ พี่น้องนี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของเขตบ้าน ห้วยยืงพี่น้อง เพิ่นก็ใช้น้ำ กินน้ำอาบอยู่ใน ห้วยแห่งนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องบ่าวทิดสิถ่าย บรรยากาศรอบๆแถวบ้านห้วยยืงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าน้ำที่เพิ่นใช้อาบใช้กิน ในปัจจุบันคือน้ำห้วยอันนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทิดสิสอบถาม แม่เพิ่นให้เบิ่งเด้อพี่น้อง คือนี่แม่น เพิ่นต่อ ท่อออกมาเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็ใช้ทั้งกินใช้ทั้งอาบเป็นท่อแบบนี้เนาะพี่น้อง อันนี้เนี่ยเพิ่นอ้อมหัวไว้เนาะนี่ อ้อมหัวไว้แล้วก็ เพื่อให้น้ำไหลลงไปเป็นบ่ออยู่ลุ่มนั่นเนาะพี่น้อง น้ำนี่ก็จักมาจากทางใดน้ำนี่บ่แห้งเลยพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำ อันน่ะ แร่ธาตุธรรมชาติสดๆเนาะพี่น้อง โอ้หญ้ากระโปงเพิ่นเขียวเนาะพี่น้องน้ำนี่บ่แห้งเลย เพิ่นใช้ทั้งกินใช้ทั้งอาบน้ำนี่เนาะ อืม ไหลตลอดเลยน้ำนี่เนาะ
อืม
ห้วยอีหยังแหละนี่หั่นแม่ บ่
ตลอดงานละ
ห้วยห้วยหยังชื่อน้ำชื่อห้วยอันนี้
ห้วยจากเรามีคือหยัง
บ่ฮู้ชื่อห้วยบ่ เจ้าเจ้า นี่แหละเป็นน้ำที่ว่าเพิ่นใช้กินใช้อาบพี่น้องปัจจุ ปัจจุบัน คนหมดบ้านนี่ก็ใช้น้ำมันเดียวกันนี่ส่วนหลายแม่นบ่
เออหมดบ้านเกิดกับนี้
เจ้าเจ้า อ้าทุกคนไหลลงไปลุ่มหมดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำมันนี่บ่แห้งเลยพี่น้องเอ้ย บ่ทิดก็ขี่รถจักรมามื้อนี้เนาะพี่น้องแดดๆเลย มาบรรยากาศสดๆเย็นเด้พี่น้องเอ้ยอยู่แคมป์ห้วยแคมป์ อันนั้น น้ำแห้งนี่นะพี่น้องเอ้ย เป็นบ่อน้ำอีกอันหนึ่งที่ว่าบ่แห้งเลยพี่น้องเอ้ย ประชาชนก็เริ่มลงมาแล้วนะพี่น้องขนาดยังบ่ค่ำได้นี่ เพิ่นลงมาอาบน้ำตอนเที่ยงเนาะ อืม อาบน้ำแล้วบางคนก็หามน้ำขึ้นไปใส่ไว้ ไว้อัน ใส่ล้างถ้วยล้างบวงเนาะพี่น้อง อีหลาก็ย่างมาเพิ่นมาเอาน้ำกินได้หั่นเอาตุกมานะพี่น้องเอ้ย อืมเนาะพี่น้อง มีต้นเพิ่นบ่มีแหล่งน้ำธรรมะที่ว่าเจาะ ไฟฟ้าคือในเมืองเพิ่นมีน้ำ ฟืนไฟไร้สว่างเนาะพี่น้องแต่ว่าเขตนี้นี่บ่มีนะพี่น้องเอ้ย อืม โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปรับชมอีกบรรยากาศต่อไปว่าเป็นจังไดคนสิมาอาบหลายบ่พี่น้อง บางทีบางทีก็สิกลับก่อนเดี๋ยวรับชมต่อไปอีกเนาะพี่น้องต่อจากคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องอันนี้หัวอันนี้นะเป็นหัวที่ว่าเพิ่นอ้อมบ่ให้งัวควายเข้าไปแมบเนาะพี่น้องเพื่อหยัง เพื่อน้ำตัวนี้นะแม่นไว้กินไว้ใช้เนาะพี่น้อง เพิ่นบ่มีที่ว่าน้ำที่ว่า น้ำบาดาลเนาะพี่น้องเพิ่นจะเอาน้ำ และแห้งนี่แล้วที่ว่าเอาไปกิน เทิงกินเทิงใช้ว่าซั่นๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นจึงออกเงินกันซื้อตะนางหัวนี่ มาอ้อมไว้เพื่อบ่ให้งัวควายลงแมบเนาะพี่น้อง นี่แหล่งน้ำกับพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เอาครับต้นต่อไปอีกคนกำลังมาอาบเนาะพี่น้องตอนนี้แต่ว่าบ่ทิดถ่ายบ่ได้เนาะพี่น้อง ผิดกฎชุมชนเพิ่นปะโป้เด็กน้อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องนี่แหละ เป็นวิถีชีวิตหนึ่งเพิ่นซักเครื่องซักแพรก็
เดี๋ยวให้เอาเนี่ยถ่ายโย
อยู่ในแบบที่เลยล่ะพี่น้องไอ้ทูใส่แป้นใส่หยังนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
นี่จะช่วยเอาเอาเจ้าเอาใจพอเด้อมอนเด้อช่วยเอา
ไม่ให้
นี่แหละวิถีชีวิตชาวบ้านดั้งเดิมแท้ๆพี่น้องไอ้ทูเครื่องซักเครื่อง
ไม่ให้เอียดไป
เพิ่นสิซักใส่หินใส่ไม้ไม้ไปสิแหละพี่น้องเอ้ย
ยาก
อืม
ไทยกับบ่มีน้ำกับบ่มี
นี่น้ำไหล โจกๆพี่น้องน้ำห้วยเพิ่นต่อใส่ท่อออกมาแบบนี้เนาะ
ท่านอะไรเออมีมาจักเอาเอา ก็แล้วก็โตไอ้พระเอาไปเลยตา โอ้เราจะเจ้าอมบาสุดไรหรือเปล่า นอนใช่
ซักไป แซ่บเพิ่นก็ใส่ฟองน้อยๆเนาะพี่น้อง มาซักเครื่องให้ลูก
ไปชก
พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเพิ่นย่างไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยพุ่น ปาด ย่างไปโรงเรียนแดดๆนี่พี่น้องเอ้ย อยู่ภูอยู่ผาแถวเขตภูดอยเขตบ้านนอกเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิย่างไปโรงเรียนแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยหยอกกันต้องแต่งต้องแต่งอยู่พุ่น เนาะพี่น้องอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งเนาะพี่น้องต่อคลิปไปเรื่อยๆเนาะรับชมต่อไป เป็นวิถีชีวิตของเขตบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของบ้านห้วยยืงเนาะพี่น้องเพิ่นว่าว่าใดนี่เพแล้วเนาะพี่น้องใดใดใดน้ำนี่เนาะเลยไปเอาน้ำห้วยน้ำเซ่ใส่เนาะพี่น้องเป็นน้ำออกบ่อใส่อะไรเนาะพี่น้องอืมแต่อีตนคนหมดบ้านพี่น้องบ่มีน้ำใช้ไฟฟ้าก็บ่มีนะบ้านนี้พี่น้องห่างไกลแห่งอลีจากจากไฟฟ้าก็บ่มีเบิ่งพุ่นพี่น้องเพิ่นก็ใช้แต่แผงโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นโครงการนั่นแหละมาเฮ็ดให้สุดท้ายก็บ่ได้น้ำใช้ซ้ำพี่น้องน้ำใช้ได้แต่เดือนเดียวเนาะพี่น้องเพิ่นดอกนะอืมแต่อีตนหมดบ้านนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปรับชมต่อไปอีกเนาะพี่น้องกำลังสิลงไปค้นน้ำนะพี่น้องประมาณสี่ร้อยเมตรพี่น้องแต่สี่ร้อยห้าร้อยเมตรพุ่นละพี่น้องแต่เฮือนไปหาบ่อนแหล่งน้ำเนาะพี่น้องหลังจากที่อ่างน้ำอันน่ะบ่อน้ำว่าง่ายๆบ่อน้ำใดใดตายแล้วพี่น้องนี่นี่ชนบทอลีแต่พี่น้องไอ้พุ่นบ่มีไฟฟ้าเนี่ยโอ้ลำบากแห้งนะพี่น้องพุ่นได้สร้างกันแผงโซลาร์เซลล์เอาเนาะพี่น้องพอได้สากโทรศัพท์โทรศัพท์กันยามฝนตกหนักๆนี่บ่มีไฟฟ้าเลยพี่น้องบ่มีไฟโซลาร์เซลล์เลยนี่อ่าไปหาน้ำพี่น้องไอ้พุ่นไปหลายอยู่ดงอยู่ป่าแท้ได้ไปหาน้ำนี่ลำบากเลยได้ที่บ้านนี่พี่น้องไงพี่น้องน้องเอาน้ำมากินนะอืมน้ำมากินนะพี่น้องเอ้ยบนแรงน้ำก็ว่าไกลๆนี่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิมาฮอดใส่ตนเนาะล้างกระตุกแล้วก็หายเอาน้ำมากินทั้งน้ำใส่ทั้งน้ำอาบเลยพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋ฉันน้ำใดก็ตายเนาะพี่น้องน้องมานะเจอนำทางอีกแม่เฒ่าเพิ่นไปเอา
เอออันนี้เนาะ
บงมาเป็นหยังก็เขาเอิ้นดอกแดกคนลาวเอิ้น
อืม แม่น
อีกหนึ่งก็ดักดักแด้เนาะพี่น้องเนาะ
Được đây.
ไปหามากินเนาะกินแรงเนาะแม่เฒ่าเนาะมื้ออื่นมื้อจึงได้กินเนาะเจ้าอันนี้เป็นวิถีชีวิตหนึ่งเนาะพี่น้องมาพบพ่อในแคมทาง
เห็นแน่นี่เลยนี่ เออ เอออันนั้นออกแล้วไม่เท่านี้นี่ออกแล้วมันออกทางใดนี่
อืม
เออ
เออ
พี่น้องนอกไปครับชมคลิปต่อไปอีกอืมหลายตนเนาะพี่น้อง
ขอบใจเด้ออย่าเด้อสาวเด้อ
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังให้เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาถ่ายวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเครื่องก็บ่มีนะมาสิกะโอเคเนาะไปรับชมต่อไปพี่น้องเพิ่นก็มาแต่หาบงเบิ่งแม่แม่ยาย
อืม
อ่าตัวดอกแดกเนาะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งอีกหนึ่งก็บง
อืม
หลายเนาะ
เนาะพี่น้อง
ไป
นี่แหละแถวเขตนี้ก็ชาวบ้านมันก็มาแต่หาบงเนาะพี่น้องช่วงนี้
โอ้ อยู่บ้านทางหน้าเพิ่นบ่เอ่ย
นี่บ้านนี่
โอ้บ้านนี้เนาะ
บ้านที่ของตรงนี้ลูก
อืมเป็นวิถีชีวิตอันหนึ่งอีกเนาะบาสลี รับชมต่อไปอีกเนาะพี่น้อง อ่าตัวทางนี้แห้งได้หลายเนาะ
เป็นแง่เลย
<laughs> อ่าสบายดีสบายดีทุกคน จ้าจ้าจ้า ก็ยังเราถือ
บ้านเฮาเนี่ยน่าจะเป็นบ้าน
จ้าจ้า